นะครับ คลิปนี้ก็คือหลังจากผ่านไปประมาณ อ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมง อ่าครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ดูนะฮะว่าขมิ้นที่เรากินทั่วๆไปนะครับ น้ำ ใสๆและจะตกตะกอนอยู่ด้านล่างเราเริ่มเห็น เริ่มเห็นซ่อมแล้วนะครับ แสดงว่าขมิ้นเนี่ยมันตกตะกอนลงไปเลยไอ้ตัวนี้ใช้น้ำแม่เหล็กนะครับ ขนาดใช้การละลายที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้น้ำธรรมดาเนี่ย แทบจะใสเลย ถ้าใช้น้ำธรรมดาเนี่ยใสเลยเนาะ
ใสเลยครับ
ใสเลยเพราะว่ามันไม่สามารถละลายได้เลย
ถูก
นะครับ นี่นี่เราใช้น้ำแม่เหล็กแล้วนะครับ ยังละลายได้อยู่บ้างนะครับ ได้ละลายได้อยู่บ้างนะครับ อันนี้คือขมิ้นอันดับหนึ่งในอดีต นะครับอ่านี่คือใช้น้ำธรรมดานะครับ มีการตกตะกอนละลายน้ำได้ ได้นะครับ ละลายน้ำได้ได้อยู่นะครับ ประมาณหมื่นเท่าของไอ้ตัวนี้ครับ หมื่นเท่าของตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้พอเรามาใช้น้ำพลังแม่เหล็กเห็นไหมครับ ละลายได้ดีขึ้นกว่า เดิมนะครับ ดีดีขึ้นกว่าเดิมอ่าอันนี้คือเป็นนวัตกรรมล่าสุดเลยนะครับ ที่ละลายน้ำได้ อ่าสี่หมื่นเท่าของตัวนี้ นะครับ สี่หมื่นเท่าของตัวนี้นะครับ เราสังเกตว่าในการใช้น้ำธรรมดา นี่คือน้ำธรรมดา นี่น้ำพลังแม่เหล็กเราสังเกตสีนะครับ สีมันจะเข้มขึ้นนะครับ สีมันจะเข้มขึ้น มันละลายได้ดีมากขึ้น ทำปฏิกิริยาได้มากขึ้นนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือ
ชายชื่อขจรศักดิ์ครับผม
KAMINEX นะครับ KAMINEX ละลายในน้ำด้วยน้ำพลังแม่เหล็กครับผม
ครับพี่ผมถึงแล้วครับผม